เผยภาพ ROG Phone หก ก่อนเปิดตัว ใช้ชิป Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง พร้อม RAM สิบแปด กิก จอลื่น หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ ก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลว่าทาง ASUS กำลังจะเปิดตัวสมาร์ทโฟนเกมมิ่งอย่าง ASUS ROG Phone หก ในเดือนนี้ครับ ล่าสุดก็ได้มีภาพตัวเครื่องถูกเปิดเผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยภาพที่ว่านี้ถูกเปิดเผยมาจาก Evan Blass แหล่งข่าวหลุดที่มีความน่าเชื่อถือสูงในวงการที่ได้ปล่อยภาพ ROG Phone หก ให้ได้เห็นกันครับ โดยสมาร์ทโฟนรุ่นนี้มีดีไซน์ค่อนข้างคล้ายกับ ROG Phone ห้า เอส รุ่นก่อนหน้าครับ คือมีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขอบบางเพียง หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว มีค่า refresh rate ระดับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ ส่วนที่ด้านหลังมีบอดี้ที่เป็นการเล่นลวดลายโฉบเฉี่ยวตามสไตล์ gaming gear มีหน้าจอด้านหลังของตัวเครื่องเป็นแบบ แอล อี ดี สำหรับโลโก้ อาร์ โอ จี ไปจนถึงสถานะการทำงานต่างๆของตัวเครื่องครับ ส่วนที่ด้านบนมีกล้องหลัง สาม ตัว ที่มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียดหกสิบสี่ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide และกล้อง macro ครับ ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง ให้แรมขนาดสูงสุด สิบแปด กิก ส่วนรอมความจุสูงสุด ห้าร้อยสิบสอง กิก ให้แบตเตอรี่มาที่ หกพัน มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์ เอาละครับ คราวนี้เราก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วครับว่า ROG Phone หก จะมีราคาที่เท่าไหร่ และจะเข้ามาทำตลาดที่บ้านเราด้วยหรือไม่นะครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ